ศพแรกที่ลุงเข้ารับราชการตำรวจแล้วลุงวิสามัญคือศพไหนลุงพอจำได้ไหมครับ
เอาที่เป็นตำรวจนะ
ครับ
คือก่อนเป็นตำรวจเนี่ยมันก็ ตั้งแต่เป็นตำรวจมาแล้วตั้งแต่เป็นตำรวจมาในอำเภอทั้งกับท่านผู้ว่าก็ใช้ไป ฟาดเขาเรื่อย นะ แต่พอมาเป็นตำรวจปุ๊บเนี่ย วิสามัญศพแรกนี่ไม่ใช่ ไอ้เสือไหวที่ลาดยาวนะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยจะขึ้นไปตามจับ ยังอยู่กำลังพล สำนักงานแผนกความชอบกรณีพิเศษสำนักงานกำลังพลกรมตำรวจนะ ไม่ได้มีหน้าที่ในการสืบสวนปราบปรามเลยนะแต่ด้วยความที่เป็นร้อยตำรวจตรีแล้ว เขาก็ขอร้องให้ไปตามจับอดีตสส จังหวัดลำพูนท่านหนึ่ง ชื่อนายสมบูรณ์ ซึ่งโกงเงิน พวก สมาคมลำไยชาวบ้านนะเอาเงินไป หลายสิบล้านสมัยนั้นนะแล้วหนีไปอยู่ไหนไม่รู้ ตำรวจตามจับไม่ได้ เขาให้ลุงตาม ลุงก็ เดินทางไปทางภาคอีสาน จังหวัดสกลนคร หนีไปอยู่สกลนคร เราไปดักไปรษณีย์ได้ไงดักไปรษณีย์ได้มันก็เขียนจดหมายไปหาลูกมัน เพื่อไปตามนายสมบูรณ์และรถยนต์ส่วนตัวก็ไม่มีเงินนะ นั่งรถโดยสารประจำทางไป นั่งรถโดยสารประจำทางไป ตอนนี้ลุงใส่สร้อยไงเมื่อก่อนเนี่ยใส่สร้อยทอง5 บาท พระ เลี่ยมทอง หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อพรหม เนี่ยนะหลวงพ่อแพร ในคอเนี่ย แล้วพกปืน จะพกปืน2 กระบอก357กระบอก11กระบอกหนึ่งแล้วมีกระเป๋าปิด แล้วก็นั่งหลับเมื่อก่อนยังไม่พกมีด นั่งหลับ หนูรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในรถอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
มันปล้นรถ เราก็นั่งหลับไปรถไอ้99อ่ะมันร้อนอ่ะ มันปล้นรถหรอก ปล้นมันก็เอาปืนจี้หัวคนขับคนหนึ่งและอีก2 คนก็เดินเก็บ ของมา แล้วพอถึงลุงนะ มันเอาปืนจี้เลย ปืนจี้แล้วถอดสร้อยไปเลย เราก็ครับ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 ก็ทำเป็นกลัวเลย พอปล้นลุงเสร็จลุงจะนั่ง เกือบประตูหลังประตูขึ้นเนี่ยมันจะมี2 อัน ประตูหลัง มันก็เอาสร้อยลุงไป5 บาทถอดไปเลยพระเลี่ยมทอง3 องค์คนอื่นมันก็เก็บเรียบร้อย และมันก็บังคับให้จอดรถข้างทาง ให้คนขับจอดรถคนขับจอดรถมันก็โดดลงข้างหน้าสองคนข้างหลังคนหนึ่ง ลุงก็เลยตามยิงเลยป๊กป๊ก ยิงไปสองนัดตายคาที่อยู่ตรงนั้นอีกสองคนข้างหน้านี่ คือโผล่ไปยิงเงี้ยโผล่จากประตูหลังไปยิงปุ้งปุ้งสองนัดนะ ไอ้สองคนข้างหน้าวิ่งลงป่าข้างทางหนีไปได้ ลุงก็ ไปเอาสร้อยมา ไปค้นตัวมันเอาสร้อยมาเอ้าของใครมั่งมาดู ชาวบ้านเขาลงจากรถมาเอาของคืนมาบอกยังเหลืออีกสองคนบอกเดี๋ยวผมตามไอ้สองคน ลุงก็เลยตามไอ้สองคนไป ตามไปแต่ตามไม่ทันหรอก แล้วก็ไม่กลับมาที่เกิดเหตุเลย <laughs> เพราะทำไมวะ ยิงมันข้างหลังอ่ะพอมันลงรถแล้วลุงก็ยิงข้างหลังเลยถ้าวิสามัญเนี่ยกรณีจะวิสามัญได้นี่คือ ต้องเป็นอันตรายใกล้ถึงแก่ชีวิตและไม่สามารถหลีกหนีได้พ้น แต่ลุงถือกติว่า ติดคุกดีกว่าตายเสียเงินดีกว่าติดคุกก็มึงเอาสร้อยกูไปไอ้เหี้ยแล้วมึงปล้นเขาลุงก็ยิงเลยนะ ยิงเสร็จก็ทำท่าตามไอ้สองคนไป แล้วลุงก็หนีเลย หนีแล้วย้อนไปโบกรถขึ้นไปอีก เดินทางไปจับนายสมบูรณ์ได้ ท้องที่เกิดเหตุเป็นท้องที่อะไรยังไม่รู้เลยนะ <laughs> เพราะ มันก็ตายอยู่ข้างทางอ่ะรถก็จอดอยู่ตรงนั้นน่ะนะลุงก็ไม่กลับมาพวกเขาก็จะรอว่าลุงจะกลับมาเปล่าลุงก็ไม่กลับ โบกรถคันอื่นต่อไป ไปตามจับนายสมบูรณ์ได้เป็นอดีตสสจังหวัดลำพูน แต่ปรากฏสภาพที่ไปอยู่เนี่ยไม่เชื่อไม่น่าเชื่อเลยว่า จะเป็นอดีตสส เขาไปเช่าห้องแถวอยู่เดือนละ150 บาท ห้องแถว99แล้วทำง่ามกงง่ามหนังสติ๊กขาย
อ๋อ
ลุงก็ไปแสดงตัวว่า พี่บูลผม มาตามตัวนะมีหมายจับนะคดีฉ้อโกงประชาชนนะ ก็เอานายสมบูรณ์เนี่ยกลับมา มาก็มารถโดยสารนะ เวลานั่งก็จะให้ ขากลับเนี่ยมารถโดยสารอีก ให้ลุงสมบูรณ์นั่งทางนี้ นั่งติดแล้วลุงก็นั่งประกบนี้ปืนแทนที่จะพกเอวนี้ก็มาพกด้านซ้ายอีกอันก็ใส่กระเป๋าเขาไว้แกไม่สู้เราหรอกแต่ก็ระวังตัว ตอนนี้ไม่ใส่สร้อยแล้ว <laughs> ไม่ใส่สร้อยแล้วสร้อยเอาเก็บกระเป๋าแล้วเดี๋ยวกลัวโดนปล้นอีก ขากลับโอ้โหมันขับรถแบบบ้าดีเดือดเลย ขับเร็วแซงซ้ายแซงขวาเราก็บอกพี่ขับเบาๆหน่อยมันก็ไม่เบา ผลที่สุดมันแซงเขาไม่พ้น10 ล้อสวนมา มันก็ลงไปข้างทางข้างขวาแล้วไปชนในถนนที่จะขึ้นมา ปุ้งรถหมุนเลยเราก็บอกไอ้บูนเรียกอ้ายคือคำว่าอ้ายนี่คือพี่ภาษาเหนือเขาเรียกอ้ายไอ้บูนกอดเบาะลุงก็กอดเบาะ ก็ คนตาย10 กว่าคน ไอ้คนนั่งข้างๆลุงนี่หัวเละเลยแต่เราไม่เป็นไรเพราะกอดเบาะ กอดเบาะไอ้บูนก็กอดเบาะ เลยไขกุญแจมือที่ไอ้บูน ไม่ไขไม่ใส่พี่แล้วเพราะกอดเบาะไม่ถนัดคือเราใส่กุญแจมือเขาแล้วเขาก็เอาผ้าพันเขาไว้ไม่ให้คนเห็น เขากอดเบาะไม่ถนัดเขาก็เกือบตายก็เลยไม่ใส่กุญแจมือ เอากุญแจมือไปใส่คนขับ ไอ้คนขับบ้าเนี่ยที่มันขับ ปรากฏว่าขามันเละเลยนะคนขับ ขามันหักสองท่อนเนี่ย
ครับ
มันก็บอกว่าเอาผมส่งโรงพยาบาลหน่อยส่งไอ้เหี้ยมึงทำคนเขาตายตั้ง10 กว่าคนลุงเลยใส่กุญแจมือไอ้คนขับติดอะไอ้ ตรงมือจับที่มันจะขึ้นมาตรงที่คนขับให้มันตายคาที่ตรงนั้นแหละ ก็ตายเลย บอกกลัวคนขับหลบหนีคนเขาก็บอกมันจะหนีได้ไงขามันหักเละไปสองข้างมันก็สมควรตายเขา เขาตายตั้ง11 คน เด็กนั่งข้างๆลุงเนี่ยหัวเละเลยมา โอ้ยบอกไอ้บูนเอ้ย ไอ้ห่าผมปล่อยพี่หนีไปดีกว่าว่าลำบากลำบนกันเหลือเกินพอกลับมามันก็เอากลับไปที่จังหวัดลำพูนมันก็ไม่มีเงินที่จะไปใช้จ่ายเขา แต่ไม่เอ่ยนามสกุลเขานะผมจำได้ว่านามสกุลเขาอะไรนะ ดูคนขนาดขึ้นเป็นอดีตสสนะนั่นคือวิสามัญศพแรก แต่ไม่เป็นคดีหลบ เพราะว่า พอศพที่สอง ก็เป็น ไอ้ไหวไอ้เสือไหว
สวย
ที่ว่ายิงลุงตั้งแต่สมัยปี18
ครับ
ตอนนั้นลุงยังเป็นเสมียนอยู่ แล้วก็เสือดินเสือไหวมันจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่เชิญในอำเภอเชิญผู้กองไปอะไรไป ในอำเภอท่านไม่ไปก็ห้ามลุงไม่ให้ไปยึดปืนยาวลุง แล้วก็ ผู้กองร้อยตำรวจเอกชลอพึ่งวุฒิเป็นผู้บังคับกอง สถานีตำรวจภูธรอำเภอวัดสิงห์ ก็พาร้อยตำรวจเอกโชคไปร้อยตำรวจเอกสมพงษ์เก้าเกตร้อยตำรวจตรียงยุทธชูสรานนท์เอากำลังไปเกือบ30 คนเลยไปล้อมบ้าน ก็ พระกำลังสวดเลยพระ9 องค์กำลังสวดเลย